เดินมาแล้วพี่หญิงก็แบบ
เห็นแต่ต้อมเห็นแต่ต้อม
อย่างเงี้ยเลย เฮ้ยอุตส่าห์ยืนอยู่ข้างๆ
เห็นปะเฮ้ยเด็กที่ไหนวะ
ลุ้นมากอ่ะ อ่าน status แล้วลุ้นมากเลยอ่ะแกหญิงอ่ะ
พี่เบนถามว่าสั้นกว่าหน่องไหมบอกว่าเฮ้ยไม่หรอก สั้นเท่าหน่องไหมไม่หรอกสั้นกว่า
ทำได้หลายทรงด้วยนะ
กะว่า3 เดือนกลับมานี่มันจะต้องแบบ
ทรงอันนี้ได้ด้วยนะ
ยาว
ต้อง
สอง
ก็บอก
ยาว
เลยกลับมานี่
เคยดู X-Men เปล่า
ไม่ก็บอกว่าไอ้นี่ไงค่าตัดมันแพง
แมกนีโต้อะ
ได้อยู่ ใส่นี่นิดนึงมีสั้นผมอ่ะ เออจ้าโอเคค่ะ ดูดี
ถ่ายวิดีโอ
เห็นไหมผมสั้นทำได้หลายทรงนะ
เพิ่งจะเห็น
น่ารักมากค่ะ
ไอ้นี่นะ
เหมือนเลยอะแล้วใส่แว่นอีกต่างหาก
แฮร์รี่ แมกนีโต้ เจ้าอ่านความคิดข้าไม่ได้ต่อไป เนี่ยชอบหวยอยู่
ยังไม่พอยังไม่พอแค่นี้ยังไม่พอ
ได้อีกไหมยังมีอีกไหม
ตายแล้ว
คนเขามองกันหน้าเขาดูอะไรกัน
นี่แกเล่นอาถรรพ์อะไรกับกล้องฉันเนี่ย
นี่
แม่
ลงมาก็น่ารักนะ
จัสตินบีเบอร์
นี่
คอเคล็ดไปหมดแล้วเนี่ยตั้งแต่ตัดผมมาเนี่ยสะบัดบ่อยแล้ว
ไม่สบายหายแล้วเหรอสะบัดหัวอยู่อีก
เออ
พี่ถึงสิบรอบก็ทำไม่ได้
กินดู
เดินไปเดินมาลองดูเดินไปเดินมา 10 รอบ
กินกินของหน้า ดูมองแบบกินแล้วก็มองแบบของไหน
ใครวะ
แล้วรถหายดียังอ่ะ หายดียังคะ
ยังไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ
แต่ไม่ป่วยอีกใช่ไหมอ่ะ
ไม่น่าละ
โอเค
เธอไม่ใช่เธอแล้ว อะไรเหรอ
ร้อนนะ
ร้อนเนี่ย
แสงไม่พอนั่นเอง ลืมหาแสงเลยดู